ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับขอแถลงข่าวหน่อยเดียว ไปก่อนนายกคนการเมืองปล้นชาติซื้อเสียงขายสิทธิ์ชีวิตพินาศชาติอาจล่มจมนู่นป้ายยาวไปถึงนู่น นะครับ กะว่าให้รถแห่ มาช่วยแห่ประชาสัมพันธ์กันหน่อย เพราะว่าการซื้อเสียงระบาดหนักทุกเขตของจังหวัดชุมพร นะครับก็เลยผมไม่อยากให้พี่น้องประชาชนทำมาเลี้ยงโจร ก็เลยต้องมาร่วมผมจะไม่พูดมาก นะครับ เพราะว่า จะส่งเสียงนี้ ไปยังพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรและพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศ จึงจะต้องพูดกลาง นะครับ เหตุที่การเมืองท่านผู้สื่อข่าวใหญ่มาแล้ว นะครับขอบคุณมากครับที่มาทำข่าวส่งไปให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ จะได้รับฟังเจตจำนง นะครับผมเองเนี่ยไม่ต้องการมาป่วนใครไม่ต้องการที่จะร่ารานใคร พูดเสมอว่าพี่น้องประชาชนผู้ร่วมชะตากรรมเกิดแก่เจ็บตายที่เคารพรักยิ่งแต่จังหวัดชุมพร นะครับ เป็นจังหวัดที่มีกระบวนการ ไปขับไล่รัฐบาลก่อนเพราะว่ารัฐบาลโกงรัฐบาลซื้อเสียง เราจะต้องปฏิรูปการเมืองก่อน พี่น้องชาวชุมพรไปขับไล่รัฐบาลก่อนเพื่อต้องการเห็นการปฏิรูปปฏิรูปคือการไม่ซื้อเสียงไม่จัดเลี้ยงประชาชน ไม่ฉ้อฉลทุจริต นี่คือการเมืองปฏิรูป แต่หลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามา พลเอกประยุทธ์บอกว่าต้องการเข้ามาแก้ไขความขัดแย้งต้องการปฏิรูปต้องการปรองดองคืนความสุขแก่พี่น้องประชาชน แต่สิ่งที่พลเอกประยุทธ์พูดยังไม่เป็นรูปธรรมเห็นผลอย่างชัดเจน นะครับ ดังนั้นผมก็ไม่ว่าแล้วพลเอกประยุทธ์นี่เพราะท่านก็คือปุถุชนคนธรรมดาเช่นเดียวเหมือนผมสามารถทำผิดพลาดกันได้แต่ผมจะโทษพรรคการเมือง ต่างๆ ที่เห็นพลเอกประยุทธ์ทำงานมา8 ปี อย่างไร้สมรรถภาพในสายตาผมแต่หลายคนบอกว่าสุดยอด ผมก็ยอมรับพี่น้องนะครับไม่จำเป็นจะต้องคิดเห็นเหมือนผม ดังนั้นพี่น้องชาวชุมพรเรียกร้องการเมืองปฏิรูปการเมืองไม่ซื้อเสียงการเมืองไม่ข่มขู่ ดังนั้น หลังจาก รัฐบาลเก่าออกไปแล้ว การเลือกตั้งชุมพรไม่ว่าผู้ใหญ่บ้านกำนันนายกอบตสจนายกเทศมนตรีนายกอบจสส ได้ข่าวว่ามีการซื้อเสียงกันอย่างมโหฬาร เขตละ 20-30 ล้านทั้งจังหวัด หลายล้านทีเดียวเป็นร้อยล้านก็มี ดังนั้นนี่ไม่ใช่การเมืองปฏิรูปอยากให้พี่น้องประชาชนคนชุมพรที่เคยไปขับไล่รัฐบาลเก่าออกมาสะท้อนความคิด ว่าการเมืองวิกฤตก็เพราะเราถูกยุยงส่งเสริมให้ไปไล่รัฐบาลก่อนเพื่อจะปฏิรูปแต่เมื่อรัฐบาลก่อนปฏิรูปออกไป ก็ไม่มีการปฏิรูปแค่รูปคำคำ ดังนั้น เหลือ3 วันสุดท้าย3 วันสุดท้ายกับพี่น้องชาวชุมพร ขอให้พี่น้องชาวชุมพรโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องผู้ใหญ่บ้านกำนัน พี่น้องนายกพี่น้องสจพี่น้องอสม ขอให้ฐานเหล่านั้น ทำบุญกับประเทศชาติครับ อย่าเป็นเครื่องมือ เอาเงิน ถึงก็ปล้นมาจากภาษีเอาไปให้พี่น้องประชาชนแทนสส ผู้สมัครไม่สามารถไปแจกได้ แต่จะอาศัยผู้ใหญ่บ้านกำนันอสมบางคนนะครับไม่ใช่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นแม้ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะขึ้นเงินเดือน ให้อสม นายกอบต อบต ผู้ใหญ่บ้านกำนันสารวัตรแพทย์อะไรต่างๆขอให้พี่น้องผู้นำชุมชนเหล่านี้ตระหนักว่านั่นคือภาษีประชาชน เพราะพลเอกประยุทธ์อยู่มา8 ปีแกไม่เคยคิดขึ้นเงินเดือน ไม่เคยคิดขึ้นเงินเดือนแต่พอก่อนยุบสภา3 วันแกขึ้นเงินเดือนปึ๊บ เหมือนกับว่าแกต้องการ ให้การขึ้นเงินเดือนครั้งนี้ ชี้นำในการเลือกตั้งว่าลุงตู่อยู่ยาว เราต้องเลือกลุงตู่และ ผมก็ไม่ว่ากับพี่น้องแต่การที่พลเอกประยุทธ์ขึ้นเงินเดือนนั้น เงินที่พี่น้องประชาชนกรีดยางสร้างฟ้าขอคาแม่ค่ายพี่น้องวินมอเตอร์ไซค์พี่น้องท่องเที่ยวทำงานเหงื่อไล่ขยอยเสียภาษี ผมเรียกว่าเติมน้ำมันเสียรอยภาษีเสียไป37เสียรอยเสียไปภาษี37 บาท เพราะฉะนั้นเราเจอการสร้างน้ำตาลน้ำมาผืนมาม่าสบู่ยาสีฟันภาษีต่างเพศ ขอให้พี่น้องผู้นำชุมชนเหล่านั้นอย่าตกเป็นเครื่องมือโจร ให้เข้าไปปล้นชาติ ผมไม่สามารถจะปลุกอารมณ์อย่างยิ่งได้ที่แรกกล่าวว่าจะใช้รถสัก50 คัน นะครับ แต่ว่าพอนัดรถมาแล้วก็ว่าไม่ชุ่มมาชุมพรโอ้ดอน การเมืองอิทธิพลไม่มีใครกล้ามาเลย เมื่อไม่มีใครกล้ามาผมก็ต้องมาเอง นะครับ หลังเลือกตั้งครั้งนี้กับพี่น้องหลังเลือกตั้งชัดผมจะงดด่าไม่ด่าใครแล้ว เพราะด่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ผมจะไปสร้างสถาบันพัฒนาประชาชนคนสร้างชาติที่สุราษฎร์ธานี มูลนิธิแก้ไขอาชญากรรมและความยากจนสร้างคนเอามาสร้างชาติเติมคนดีเข้าไป ไปยังด้วยราชการไปยังด้วยการเมืองสร้างอัยการทหารตำรวจ นะครับนี่คือภารกิจสุดท้าย ก่อนที่ผมต้องตาย นะครับเพราะฉะนั้นกราบวิงวอนไปยังพี่น้องประชาชนคนชุมพรทุกท่าน การเลือกตั้งครั้งนี้ ถ้าฐานว่าประยุทธ์โยมา8 ปี9 ปีแล้วไอ้จนนี้ตายไม่เอาแล้ว หวังประชาธิปไตย เช่นเสรีรวมไทย เพื่อไทยก้าวไกลไทยสร้างไทยประชาชาติเอ้ยลุย แต่ถ้าพี่น้องว่าโอ้ย ร้อยประยุทธ์อย่างร้อย ก้าพี่น้องจงเหลือผักฟังประยุทธ์ไปเลยรัฐบาลปัจจุบัน ประชาธิปัตย์พลังประชารัฐชาติไทยพัฒนารวมไทยสร้างชาติอะไรก็ว่ากันไป เพราะเป็นสิทธิเสรีภาพพี่น้องประชาชนไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับเจ้าคนปฏิวัติแต่ผมมั่นใจว่าพี่น้องชาวใต้อึดอัดละเหตุแล้ว ไอ้ไรก็แพงยาง4 โลร้อย 5 โลร้อยปุ๋ย2,000น้ำมันแพงก๊าซทุกอย่างแพงหมด เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเขียนการรถเปลี่ยนนายกเปลี่ยนรัฐบาลเอาเผด็จการออกไปไม่เลือกคนซื้อเสียง เอาแค่นี้พอกับพี่น้องครับต่อเดี๋ยวผมเดินทางเอาสร้างมัน ทำได้แค่ไหนทำได้แค่นั้นดีว่าปล่อยให้ประเทศล่มจมด้วยโจรตอนฉาบมีเงินแล้วแทนที่จะมาสร้างความดีกลับเอาเงินไปซื้อเสียง สร้างความอัปรีต่อประเทศชาติต่อไป ขอบคุณพี่น้องชาวชุมพรที่ก็รับรักยิ่งครับสวัสดีพี่น้อง ทั่วประเทศทุกท่านครับโชคดีปลอดโรคปลอดภัยครับ FC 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 เดี๋ยวครับ ครับคือว่าวันนี้นะครับที่มารณรงค์เนี่ย ก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนคนชุมพร และก็พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ร่วมกันแก้ไขการเมืองอาเพศ การเมืองอาเพศสร้างวิกฤตให้แก่ประเทศชาติไม่ว่าทางเศรษฐกิจสังคมความยุติธรรมล้มเหลว ล้วนจากมาจากการซื้อเสียง การเมืองอิทธิพล การเมืองฉ้อฉล ดังนั้นคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์เคยบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้สกปรกที่สุด ซื้อเสียงมากที่สุดและที่สำคัญ กกต. ดูเหมือนว่าจะมีปัญหา ในการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้แม้ว่าการเลือกตั้ง ล่วงหน้า ก็ดูทะแม่งทะแม่งไม่มีรหัสอะไรมากมายก่ายกองพิมพ์บัตรเลือกตั้งมา7 ล้าน ผมไม่ทราบว่าพิมพ์มาเพื่ออะไรเพราะฉะนั้นกระบวนการโกงกระบวนการคนชั่วทำยังไงก็หยุดไม่ได้ สิ่งที่จะหยุดได้ก็คือให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ออกมาเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย ให้มันชนะขาด ถ้าพี่น้องอยากเปลี่ยนนายกอยากเปลี่ยนรัฐบาลเอาเผด็จการออกไปก็ไม่เลือกคนซื้อเสียงถ้าเลือกก้ำก้ำเกิงเกิง เดี๋ยวสวจะมา ยุ่งเหยิงในการเลือกนายกเพราะฉะนั้นเลือกให้ขาดฝ่ายประชาธิปไตยต้องชนะอย่างน้อย400ที่นั่งสามารถที่จะหยุดยั้งระบอบประยุทธ์ได้สามารถจะหยุดยั้งนักการเมืองชั่วได้ขอบคุณครับ